สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับของการใช้กระเป๋าใบนี้นะครับเขามีชื่อรุ่นว่า Meisterstuck Soft Grain Reporter Zip Top นะครับชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยคือยาวมากนะครับใบนี้ราคาจำหน่ายหน้าเว็บในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับนี่ก็ถือว่ายังสามารถที่จะหาซื้อได้ในปัจจุบันนะครับหนังของเขาเนี่ยจะเป็นหนัง soft grain นะครับลาย grain ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่มีความนุ่มมากๆครับคล้ายๆกับหนังโตโกของแบรนด์ Hermes นะครับแล้วก็สายสะพายของเขาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะครับเพื่อนๆจะเย็บติดไปเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีการสลักคำว่า Montblanc เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับคือใส่ใจในทุกๆรายละเอียดซิปเนี่ยเป็นซิป วาย เค เค นะครับรูดลื่นปื๊ดมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นซิป วาย เค เค ซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยเลือกใช้นะครับตัวจบงานนะครับเนี่ยตัว finishing งานตรงนี้ก็ยังเป็นตราสัญลักษณ์ของ Montblanc นะครับก็ใส่ใจในรายละเอียดมากนะครับคือปัจจุบันนี้นะครับ Montblanc เนี่ยเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในเครือของ Richemont นะครับแล้วก็เขาเนี่ยไป take over โรงงานที่เป็นเครื่องหนังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะแบบมีโรงงานในการผลิตเครื่องหนังที่มีคุณภาพระดับโลกได้นะครับถ้าเป็นเครื่องหนังของ Montblanc ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น made in Italy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดเย็บต่างๆนะครับ pattern อะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับจากประสบการณ์การใช้มาประมาณหนึ่งปีใบเนี้ยก็สภาพยังดูใหม่มากนะครับ finishing ต่างๆขอบยาแนวอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับซิปก็เช่นเดียวกันนะครับชอบตรงซิปเนี่ยลื่นมากนะครับเวลาที่ลูดไปลูดมาเนี่ยคือโอเคมากเลยนะครับแล้วก็มีตัวจบซิปแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการใส่ใจรายละเอียดอะไหล่เนี่ยคือวิ้งมากนะครับไม่มีการลอกไม่มีการดำเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ขอชมนะครับแล้วก็สายนะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการสลักคำว่า Montblanc เช่นเดียวกันนะครับคือคุ้มค่าสมราคาครับเขาก็จะมีอะไหล่ที่แบบวิ้งนะครับเป็นซิป วาย เค เค แล้วก็มีตัว finishing ตัวจบตรงนี้นะครับที่เป็นโลโก้ของเขาแล้วก็มีตราเล็กๆแบบนี้ที่ทรงพลังมากๆนะครับเวลาที่อยู่รวมกันเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่ดูแบบทรงพลังสวยงามนะครับดีไซน์ของกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคลาสสิกนะครับตรงนี้เขาก็มีการใช้เทคนิคคือเอาหนังมาดามนะครับเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยทุกอย่างแบบโอเคหมดเลยนะครับเพื่อนๆแต่ใบนี้เนี่ยเขามีจุดอ่อนตั้งแต่วันแรกที่ผมซื้อมาแล้วก็ตอนที่ผมทำรีวิวไปครั้งแรกนะครับว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็น soft grain ทางด้านบนของเขาเนี่ยมันจะยวบในลักษณะแบบนี้นะครับในช่องเนี่ยผมคิดว่าคุณพินิจเนี่ยน่าจะมีกระเป๋าใบนี้นะครับนี่ ทางด้านหลังเนี่ยครับพอกระเป๋าเนี่ยถูกใช้งานแล้วก็แนบไปกับตัวนะครับเนี่ยหนังเขาจะมีความแบบยวบย้วยไปตามการใช้งานนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนของกระเป๋าใบนี้นะครับแต่ถามว่าผมเนี่ยรับได้ไหมต้องบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับเพราะว่าตอนก่อนที่จะซื้อนะครับผมก็ทราบเป็นอย่างดีแล้วว่าตรงนี้มันต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเขาก็เลยออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเป็นแบบคล้ายๆกันแต่ว่าใบเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเป็นใบนี้นะครับจะเป็นหนัง Sartorial เดี๋ยวผมแทรกภาพให้ดู ตัวที่เป็นหนัง Sartorial นะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับก็คือต่างจากใบนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับจะได้หนังที่มีความแข็งกว่าเป็น structure กว่านะครับแต่ว่าไซส์นะครับจะค่อนข้างเล็กกว่าใบที่ผมนำมารีวิวนะฐานของเขาเนี่ยจะยาวประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับสูง สิบห้า เซนแล้วก็ความหนาของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ หก เซนติเมตรนะครับส่วนใบที่ผมรีวิวเนี่ยฐานของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับสูง สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรแล้วก็ความหนาของกระเป๋าเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือ หก เซนติเมตรเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบกระเป๋าที่มีความเป็น boxy อ่ะผมว่าใบที่เป็น Sartorial เนี่ยน่าจะเหมาะกว่า แต่ใครที่ชอบลักษณะคือมีความ soft and gentle เนี่ยผมว่าใบนี้น่าจะเหมาะกว่า ส่วนตัวผม happy มากนะครับแล้วก็ไม่ได้มายกับส่วนที่เขาบุ๋มไปเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซื้อนะครับแล้วก็ใบนี้ค่อนข้างที่จะจุของได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบมากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดความจุให้ดูนะครับเวลาที่หยิบของด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นหนัง soft grain นะครับเราสามารถที่จะแบบเปิดกระเป๋าแบบนี้ได้หลายๆแบรนด์เนี่ยอย่างเช่นบางแบรนด์เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนเหมือนกับ Camera Bag นะครับข้างในก็จะมีเขียนคำว่า made in Italy นะครับซับในเนี่ยจะเป็น cotton ทั้งหมดนะครับ จะมีช่อง pocket สอง pocket อยู่ทางด้านนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นปากกาของ Montblanc นะครับปากกาของ Montblanc ใช้ดีมากนะครับแล้วก็เป็นปากกาที่มีเรื่องราวมากๆนะครับประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับบารักโอบามานะครับหรือแม้กระทั่งควีนอลิซาเบธเนี่ยก็ล้วนแต่ใช้นะครับปากกา Montblanc โดยเฉพาะการเซ็นเอกสารนะครับคำลงนามต่างๆที่เป็นระดับโลกเนี่ยเขาก็จะใช้ปากกาของแบรนด์นี้นะครับผมก็จะเสียบปากกาเอาไว้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมี card holder นะครับที่เข้ากันก็เป็น soft grain นะครับอันนี้คือชอบมากนะครับ matching กันได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็น favorite ของผมเลยเพราะว่าเวลาที่ใส่สตางค์เข้าไปเนี่ยเขาเขาเก็บงานได้แบบเรียบร้อยนะครับนี่ก็ดีมากอีกช่องหนึ่งนะครับผมจะเอาไว้ใส่เป็นลักษณะก็คือเนี่ยครับเป็น กุญแจบ้านนะครับให้ไม่ไปขูดขีด ทางด้านในนะครับนี่สามารถที่จะใส่ตัวแบบ Prada แบบนี้ได้หนึ่งใบเลยนะครับแล้วก็อาจจะมี AirPods นะครับนี่แล้วก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ มีสลักชื่อ Martin Phu Martin Phu แล้วก็มีถุงสำหรับช้อปปิ้งนะครับเวลาที่ไป Gourmet Market ไป Villa Market ฟูจิซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปซื้อข้าวของต่างๆในช่วงนี้ที่เขาไม่ได้มีการแจกถุงนะครับผมก็จะมีเป็นถุง shopping bag ไปด้วยแล้วก็จะมีช่องซิปอีกหนึ่งช่องนะครับในลักษณะแบบนี้ ก็คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะครับ ผมเคยคุยใน Clubhouse นะ แล้วก็มีคุณโจนะครับมาคุยบอกว่า เอ๊ะคุณจ๊อบคุณจ๊อบเป็น brand ambassador หรือว่าทำงานกับ Montblanc หรือเปล่าบอกไม่เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นการรีวิวจริงจากผู้ใช้งานจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าครับเป็นช่องที่ชอบมากๆครับ เป็นเหมือน Quick Pocket ของเขา แต่ว่าเขาเนี่ยมีการเสริมมาในลักษณะแบบนี้ มันทำให้สมมุติเพื่อนๆมีบัตรจอดรถ บัตร บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ใบเสร็จ เศษสตังค์อะไรก็แล้วแต่นะครับ บัตรสะสมคะแนนนะครับ เพื่อนๆสามารถโยนทุกอย่างลงไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดซิปในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ คือเขาใช้งานง่ายมากๆนะครับใบนี้ค่อนข้างที่จะจุเยอะนะครับ จริงๆจุได้มากกว่านี้ แล้วก็เวลาตั้งเนี่ยก็คือตั้งเป็นทรงกระเป๋าเนี่ยไม่มีการล้มเลยนะครับ แล้วก็สายสะพายสามารถที่จะปรับได้นะครับ บอกแล้วว่ามีข้อเสียตรงที่หนังลักษณะตรงนี้มันจะมีความยวบ แล้วก็เวลาที่เราสะพายไปอย่างเงี้ยครับ มันจะดันไปในลักษณะแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ในโลกนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะ perfect นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าผมเป็นดีไซเนอร์ที่จะออกแบบกระเป๋าใบนี้ครับ ผมรู้เลยว่าสิ่งแรกที่เขาอาจจะต้องทำคือเขาอาจจะต้องมีการเสริมโครงสร้างครับ เนี่ยต้องมีการเสริมโครงสร้างของหนังตรงนี้เฉพาะช่วงตรงนี้ครับ เนี่ยข้างบนหรือตรงนี้ให้มีความแบบแข็งแรงขึ้นอีกสักหนึ่งชั้นเนาะ กับอันที่สองครับเขาอาจจะต้องมีการเสริมโครงสร้างทางด้านหลังตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแบบ ไม่ไม่ย้วยไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างอยู่ทรง ปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาปกตินะครับของหนังที่เป็น soft grain นะครับ ใครที่ใช้ Birkin ไปนานๆก็จะรู้ว่ากระเป๋าเนี่ยมีความย้วยเช่นเดียวกันที่เป็นโตโกนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นเอเวอร์ลินอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีความย้วย มีหนังจะมีความ stretch คือมีความยืดเนี่ยไปตามกาลเวลานะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากสำหรับหนังที่เป็น soft grain นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบหนังที่มีความแข็งแรงนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นตัวที่เป็น Sartorial ดีกว่านะครับ Sartorial ก็คือจะเป็นหนังในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหยิบให้ดูอีกหนึ่งครั้ง นี่เป็นลักษณะแบบนี้ จะคล้ายๆกับหนัง Prada นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วน แต่น้ำหนักเบากว่าของ Prada นะครับ นี่ใช้งานดีมากนะครับ จริงๆ ผมมีกระเป๋าสตางค์เนี่ยผมหยิบออกนะครับ จริงๆมีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นหนัง Sartorial ด้วยนะครับ ก็เป็นสองหนังที่ผมชื่นชอบมากนะครับ อย่างถ้าเป็น briefcase นะครับ ผมมี briefcase ของ Montblanc ที่เป็นหนัง Sartorial เนี่ยคือเบามากนะครับ เบาจุของได้เยอะใช้งานได้ดี happy มากนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆค่อนข้างจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็น briefcase อะหนัง Sartorial เนี่ยค่อนข้างที่จะ work กว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ว่าในคอลเลกชันของ Montblanc ทั้งหมดที่ผมมีผมมีหนังที่เป็น soft grain เนี่ยมากกว่า เพราะจะให้ look and feel ของความ relax แล้วก็ความคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยชอบนะครับ คลิปนี้เนี่ยตั้งใจทำเพื่อคุณสุดเจตเลยนะครับ แล้วก็คุณธนากร คุณสุดเจตเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ติดตาม แล้วก็เป็นคนที่มี Montblanc คือเริ่มซื้อ Montblanc เนี่ยไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ แล้วก็ สะสมกันมานะครับ แล้วที่สำคัญคือน้องชายของคุณสุเจตเนี่ยนะครับ คุณพัฒเนี่ยบังเอิญเป็นลูกศิษย์ของผมนะฮะ เรียนเดินแบบแล้วไปประกวดในเวทีของ Fitness First ได้รางวัลนะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแบบโลโก้ให้กับ Martin Phu ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ คือโลกโลกกลมมากนะครับ คือรู้จักคนกันเองมากๆนะครับ ที่ติดตามกันในช่องนะครับ ก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ขนาดของใบนี้ฐานอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับ สูง สิบแปดจุดห้า แล้วก็กว้าง หก เซนติเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่ผมคิดว่าผู้ชายทุกรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายร่างเล็ก ไซส์กลาง หรือว่าไซส์ใหญ่เนี่ย คือสามารถที่จะสะพายใบนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือถือว่าโอเคมากนะครับ อย่างผมเนี่ยใส่เป็นเสื้อโปโลนะครับ กางเกงที่เป็น high waist ทรงวินเทจ แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าของแบลลี่อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะสะพายกระเป๋าใบนี้ไปช้อปปิ้งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวอะไรได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็จุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ คราวนี้ความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ใช้งานนะครับ ก็ feeling ของการสะพาย ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมีความ comfortable มากๆ มีความสบายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแนบลำตัวถึงแม้ว่าหนังเขาจะมีการย้วย อันที่สองนะครับ ตรงสายสะพายของเขานะครับ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์แทรกนะครับ เพราะว่าผมรีวิวกลางวันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยชอบทำคลิปดึกๆ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีเสียงแทรกนะครับ แต่ว่าถ้าเรารอให้ไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมก็คงไม่มีเวลาที่จะมานั่งรีวิวนะครับ คราวนี้นะครับ สายของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาดีไซน์มาเป็นแบบนี้ มันทำให้เวลาสะพายจริงๆแล้วค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วก็สายเนี่ยเป็นไนลอนแบบเส้นใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกสบายนะครับ สอง ความจุนะครับ ความจุก็คือดีมากๆนะครับ คือไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไม่ได้ดูเป็นแบบโอ้โหเป็น messenger bag แบบว่าจะไปส่งเอกสารนะครับ ก็คือดูลำลองแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ จริงๆอ่ะสามารถใส่ขวดน้ำขวดเล็กๆได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ร่มคันเล็กๆได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ชอบมากของกระเป๋าใบนี้คือมีช่องซิปทางด้านหน้านะครับ เป็นเหมือน Quick Pocket ให้เราได้ใส่บัตรใส่เงินใส่ใบเสร็จต่างๆนะครับ ข้อที่สี่ครับ เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ mix and match กับเสื้อผ้าเนี่ยได้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นคนที่แต่งตัวสไตล์คลาสสิกนะครับ จะเป็นสไตล์ preppy Ivy League นะครับ ค่อนข้างที่จะสะพายได้ง่าย แต่ผมเนี่ยตอนที่ซื้อกระเป๋าใบนี้ก็คิดว่าจะต้องเอาใบนี้ไป styling กับการแต่งตัวที่เป็น street ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะใส่เป็นกางเกงตัวใหญ่ๆ sneaker นะครับ เสื้อยืดแล้วมีแจ็คเก็ตนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆสามารถ styling ได้ด้วยพวงกุญแจแบบนี้ครับ แค่เอาพวงกุญแจของเขาเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นของ Montblanc เช่นเดียวกันนะครับ มา snap อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะให้ feeling ที่ดูแบบสนุกขึ้นนะครับ ดูดูแบบดูเด็กขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ snap ไปได้ทุกส่วนเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นซิปแบบนี้ก็ได้นะครับ ซิปบนนะครับ ซิปหน้านะครับ ได้หมดเลย ซิปด้านบนก็ได้นะครับ แบบนี้ ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือตรงพวกข้อต่อต่างๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อะไหล่ค่อนข้างดีนะครับ วิงมากนะครับ แล้วก็มีการสลักคำว่า Montblanc เช่นเดียวกัน นะครับ คุณหมอพัดก็น่าจะมีสะสมอยู่นะครับ คือมีหลายๆท่านไปตามหาน้องแดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไปตามหาตัวนี้มาก บางครั้งพวงกุญแจเล็กๆแบบนี้ที่เข้าธีมกัน เข้าแบรนด์กันนะครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่ มันเอามาใส่นิดเดียวอะครับ เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวเนาะ ใส่ไว้ในกางเกงยีนนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้า sneaker แล้วพับขา แล้วก็สะพายกระเป๋าใบนี้ คือสามารถใช้ได้วันที่เป็น street ก็ใช้ได้นะครับ วันที่เป็น casual สุดๆก็ใช้ได้ วันที่จะแบบอยากจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตพับแขน กางเกงเอวสูง แล้วก็เป็นรองเท้าโลเฟอร์ก็สามารถที่จะ ใช้ได้ ก็แค่เอาตัวนี้ออกนะครับ ก็จะให้ลุคที่ดูแบบดูสุภาพเป็นทางการมากขึ้นนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วนะครับ ข้อห้าเลย ความคุ้มค่าใบนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ หักเพียงแค่จุดเดียวก็คือความย้วยของเขาที่อยู่ทางด้านบนแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เวลาที่เพื่อนๆเก็บอะครับ เพื่อนๆต้องใส่กระดาษอัดเขาไว้ให้เต็ม เพื่อที่จะล็อกทรงเขาเอาไว้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเค ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ กระเป๋าส่วนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างที่ดีนะครับ อย่างข้างล่างเนี้ยค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างคือรู้เลยว่าเขาน่าจะมีการอัด ฐานมานะครับ แล้วก็ตรงขอบโครงเนี่ยก็คือถือว่าแบบโอเคมาก เพียงแต่ทางด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้เสริมมา ผมเชื่อว่าที่เขาไม่ได้เสริมมา เพราะว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยง้างเนี่ยตรงนี้ออกได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปหาวิธีการมาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ข้างบนเนี่ยเป็น structure นะครับ แล้วก็ไม่ย้วยนะครับ แล้วก็ตรงทางด้านหลังเนี่ยหนังไม่ stretch ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวนะครับ หลังจากการใช้งานใบนี้เนี่ยมาประมาณ หนึ่ง ปี แต่ต้องบอกว่าผมไม่ได้หยิบเอามาใช้แบบทุกวันนะครับเพื่อนๆ ผมเนี่ยจะมีกระเป๋าหลากหลายใบ แล้วก็สลับใช้กันไปเรื่อยๆ อย่างช่วงนี้อาจจะใช้ใบนี้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า มีถุงช้อปปิ้งเวลาที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ดูแลรักษาง่ายแล้วก็อยู่ทรงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าแบรนด์ Montblanc นะครับกับรุ่นที่ชื่อว่า Meisterstuck Soft Grain Reporter Zip Top นะครับเพราะในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าช่องผมเนี่ยพูดถึงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Montblanc เนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับใครที่มีหรือใครที่เป็นคนที่รัก Montblanc นะครับหรือว่าดูช่องผมแล้วไปซื้อตามจะเป็นใบไหนก็ได้นะครับลองแวะมาพูดคุยแวะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ